แล้วก็สวัสดีชาว เอ็ม ที เอส ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนการปรับตั้งค่านะครับ ไม่ให้เกม แหลกนะครับ หรือกระตุกตอนเล่นเกมไปนานๆนะครับ อย่างแรกเราก็เข้ามาที่หน้าจอ Launcher นะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนจะกด Play นะครับ ให้ไปตั้งค่าที่ Edit Profile นะครับ เสร็จแล้วดูบรรทัดนี้นะครับ ที่เขียนว่า ห้าร้อยสิบสอง เมก เมกนะครับ อ่า มันคือการใช้งานแรมของเรานะครับ ถ้าแรมเราเยอะเราก็ อ่า ปรับ ปรับให้เยอะขึ้นนะครับ ตามแรมของเรานะครับ สมมติเครื่องผมมีแรมอยู่แปดจิกนะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่ อ่า สาม นะครับ สามจิกก็ อ่า เล่นได้พอประมาณนะครับ แล้วก็มันจะไม่กระตุกนะครับ ตอนเล่นไปนานๆนะครับผม แล้วก็กดที่ Save Profile นะครับ แล้วก็กด อ่า Play เล่นตามปกติได้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรข้องใจก็สอบถามแอดมินได้นะครับ สวัสดีครับผม